ครับก็มาอัปเดตย้อนหลังกันนิดนึงแล้วครับสำหรับดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาท หรือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลหลายคนก็ยังไม่เข้าใจเรื่องของการผูกพร้อมเพย์บางคนผูกไว้แล้วก่อนหน้านี้หรือไม่บางคนว่าไม่ได้ผูกทีก็ให้ไปติดต่อธนาคารเสียที่ท่านเปิดบัญชีอยู่ และถ้าผูกไม่สำเร็จในนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับไปถึงคุณมาร์คต่อกอต้อเรียกว่าคุณมาร์คคุณมาร์คคุณมาร์คเลือกเกินครับต้องไปเข้าคิวใช้เวลานานครับสำหรับใครที่มีลูกมีหลานที่ผูกพร้อมเพย์เป็นผ่านตู้ATM ก็สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ บางคนจะมีแอป แล้วก็ผูกผ่านแอปเลย เพราะว่าคนที่ทำที่บ้านได้ก็คือ คนที่มีความรู้นิดนึงครับ ให้ลูกให้หลานก็ได้ครับไม่ต้องไปเสียเวลาที่ธนาคารครับแต่หลายคนก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับเพราะว่าคนบ้านๆก็เยอะคนบ้านๆนี่จะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการผูกพร้อมเพย์ ก็ใครที่ไม่เข้าใจก็ห้าคนที่เข้าใจครับเขาแนะนำให้ได้หมดกับตัวนี้ครับลูกหลานหรือว่าเพื่อนหรือว่า หลายๆคนที่เข้าใจครับออกปากเขาทำให้ก็ได้ครับไม่ต้องไปเที่ยวเวลาครับหลังจากที่ผูกพร้อมเพย์เสร็จแล้ว25ถึง30กันยายนนี้ท่านจะรับผลมืดแน่นอนครับไม่ต้องว่างเวิร์ด ว่าจะได้หรือไม่ได้คอยไปเล่อย่าแค่ไปกดตัวที่25ว่าจะมืดแล้วนะครับบางที อาจจะยังไม่เข้าที่ต้องไป26นะกลุ่มเปราะบางนี่ก็ต้องไป26ก่อนกับว่าจะได้จริงหรือไม่จริงแล้วพอได้แล้วอย่าลืมลงเฟซลงไลน์เหมือนกันว่ากูได้หื่นมืดแล้วผมได้หื่นมืดแล้วชาติได้หื่นมืดแล้ว นะครับ